นี่นะเป็นช่วงที่อนาถที่สุดนะครับของ ไอ ดี ผมแล้วนะ เพราะตอนนี้ครับผมมีเงินศูนย์บาทนะครับทั้ง ไอ ดี คือไม่มีสักบาทด้วยซ้ำนะครับ แม่งหมดตูดแล้วเนี่ย ผมก็ได้ไปทำเบ็ดนี้มานะครับ Elder Mossriper นะครับผม เป็นเบ็ดที่ฟาร์มเงินได้โหดมากๆในตอนนี้เลยนะครับ ก็ก่อนจะอัปเดตนะครับ ก็น่าจะใช่นั่นแหละนะครับผม เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยใช้กันนะครับ ก็เลยไปทำมาเป็นที่เรียบร้อยละ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็เลยจะมาใช้มันนะครับฟาร์มเงินนะครับตั้งแต่ศูนย์แล้วก็ฟาร์มไปสักประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับมาดูกันว่าภายใน ห้า ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้เงินกลับมาเท่าไรนะครับจากศูนย์บาทนะครับผม โดยที่ผมเนี่ยจะไม่ตีบวกด้วยนะครับจะไม่ enchant อะไรเลยนะฮะจะให้มันเป็นแบบ passive แบบนี้เลย เอ่อต้องบอกก่อนนะครับว่าเบ็ดคันนี้นะครับมี passive ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนเหยื่อนะครับก็จะใช้เป็นในเรื่องของ seaweed นะครับหรือว่าหญ้าทะเลนะครับอันนี้เลยนะครับมีประมาณ ห้าพัน กว่าอันนะครับโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ว่า ห้า ชั่วโมงนี่จะพอหรือเปล่านะครับ ห้าพันสองร้อย อันโอเคครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับโอ้ช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยใจดีเลยอ่ะปิดการมองเห็นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นฝากกดไลค์ด้วยสักคนละหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop มีบริการ gift game pass หลากหลาย map สุดคุ้มกดกดเองมีไก่ตันพร้อมเล่นทั้ง map Fisch Blox Fruits และ map อื่นๆอีกเพียบแถมยังจำหน่ายตัวละคร Plants versus. Brainrot ครบจบในที่เดียว บริการรวดเร็วทันใจ สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับอันดับแรกเลยนะครับผมเนี่ยต้องเสกเรือแล้วก็ไปที่เกาะเออ Castaway นะครับจำไม่ค่อยได้ว่าเกาะมันชื่ออะไรนะครับแต่น่าจะชื่อประมาณนี้แหละเสกเรือลำนี้เลยเรือลำโปรดเขาแนะนำว่ามาฟาร์มที่นี่มันจะดีกว่านะครับมันคือเกาะที่ฟาร์มเงินได้ดีมากๆเลยนะครับผมและหลายคนก็แนะนำมาที่นี่นะครับโอ้ขึ้นเกาะมาแล้วก็เขียวเลยอ่ะทำไมต้องเขียววะเราเปลี่ยนเวลาได้ไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเวลาดูนะครับ ไม่ชอบสีเขียวอ่ะ อยากเช้าอ่ะนี่ครับคือจุดตกปลานะครับที่เขาบอกว่าฟาร์มเงินได้ดีมากๆเลยนะครับตรงจุดนี้และหลายช่องก็แนะนำมานะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาตกกันนะครับห้าชั่วโมงนะครับอย่างที่บอกเลยมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับจะได้เงินเยอะหรือเปล่านะครับผมผมก็จะขายทีเดียวเลยนะครับหลังจากที่ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วนะตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่หนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีนะครับก็ฟาร์มยาวๆอ่ะนะฮะประมาณเที่ยงคืนนะครับเสร็จประมาณนั้น เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้โหปลาตัวโคตรใหญ่เลยนะครับซึ่งความสามารถของเบ็ดนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือทำให้ปลาเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ อุ้ย mythic มา mythic มา เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะรวยจริงๆว่ะนี่โอ้โหแล้วเป็น mythic แบบตัวใหญ่ด้วยติด mossy ด้วยนะครับ mossy นี่ก็คือ passive ของเบ็ดคันนี้นะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะผมก็ลืมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องเปิดดูไปทำมาก็ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะนะครับรู้แค่ว่าเออมันดีในการฟาร์มเงินแค่นั้นเลยนะครับผม passive ก็ตามที่ขึ้นให้ดูเลยนะครับประมาณนั้น นี่เลยติด hex ว่ะเฮ้ยซึ่งข้อดีของเบ็ดนี้นะครับนั่นก็คือปลานี่ติดไวด้วยนะครับติดไวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบ นี่แหละเอ่อติดไว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบวกกับสาหร่ายเข้าไปอีก ยี่สิบ ก็ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหย่อนปุ๊บติดปั๊บเลยนี่ครับก็ตกสบายเลยอ่ะชิวๆนะครับผม นี่แล้วปลาแต่ละตัวที่แบบ big big ทั้งนั้นเลยนะครับบักเอฟอะตัวอย่างใหญ่อะก็ไม่มีอะไรมากครับในคลิปนี้น่าจะแช่ตรงนี้ยาวเลยนะครับส่วนวิธีการทำเบ็ดก็ไม่ได้สอนนะครับพอมันทำยากนะฮะมันโอ้โหของมันหาค่อนข้างยากเลยอะผมก็เลยไม่ได้สอนละกันนะครับหลายๆช่องก็สอนไปแล้วแหละนะครับก็เราไปเปิดหากันดูได้ คือมันต้องให้เราเนี่ยไปตกจระเข้นะครับให้ได้เออจระเข้อีกสายพันธุ์หนึ่งอะไรอย่างงี้โอ้โหหลายอย่างนะครับนี่เลย จะรวยจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึก mythic มาแค่รอบเดียวแล้วก็ไปยาวเลยวะมาอีกสักตัวได้ไหมเนี่ยให้ชื่นใจหน่อยดิ โอ้แต่ปลานี่ตัวแบบใหญ่จริงนะ เออปลาใหญ่มากโอ้ยนี่ไงมาละ mythic พูดออกมาเลยนะครับลบสี่สิบ progress speed แล้วไงวะกระจอกเบ็ดนี้นะครับมีความสามารถในการดึงปลาเร็วด้วยนะครับเพราะงั้นแค่นี้จิ๊บจ้อยนะครับนี่เลยเท้าฟิตเหรอปลาอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่มาก อุ๊ย แม่ legend ออกเฉยเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเออจำเวลาก็ได้นี่หว่าว่ากี่ชั่วโมงแล้วเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะบอกวันเดือนปีไม่ใช่ดิมันจะบอกวันชั่วโมงแล้วก็นาทีอยู่นะครับตอนนี้เราเข้ามาทั้งหมดเจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วนะฮะไม่ค่อยจะสุ่มได้เซิร์ฟแบบเอเชียเลยนะครับโอ้แล้วตัวนี้อะไรวะเนี่ยเจ็ดกิโลกรัมโอ้โหตัวโคตรใหญ่ ทองมานะครับทองมาละ ต้องเปิดออโรราไหม ไม่น่าต้องเปิดนะครับรู้สึกออโรราจะแพงขึ้นด้วยจากเอ่อโทเทมละห้าแสนนะครับเปลี่ยนเป็นห้าล้านหรือเปล่าโอ้โหโคตรแพงเลยพี่ พี่ขายเอาอะไรเนี่ย พี่ขายเอากำไรหรือพี่ขายเอาบ้านเนี่ย ตกไปก่อนตกไปก่อนติดโมซี่อีกแล้วตอนนี้ก็ตกมาประมาณเกือบสิบนาทีนะครับไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้ว อยากจะขายนะแต่แบบอยากเก็บไว้ขายทีเดียวมากกว่านะครับเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับผมตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ยไหนวะหาไม่เจออ๋อมันจะมี exotic นะครับขอได้สักตัวไหม exotic อยากได้สักตัวมาขนาดนี้แล้วต้องได้แหละนะครับคงไม่ยากมากเมื่อก่อนนี่เราจะฟาร์มกันที่เกาะอะไรนะจำไม่ได้ละมันจะเป็นเกาะที่มีน้ำวนอะเมื่อก่อนฟาร์มที่นั่นนะครับ ได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ก็เยอะด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเกมจะอัปเดตไปไกลมากเลยอะมีหลายจุดมากนะครับแต่ที่เขาแนะนำกันก็ตรงนี้แหละนะครับผมก็เลยมาตามเขาหน่อยละกันนะฮะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับอยากรู้ว่าได้กี่บาทแล้วตอนเนี้ย หรือเราลองขายก่อนไหมชุดแรกขายชุดแรกไปก่อนแล้วก็ปล่อยยาวๆอะไรอย่างงี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โอเค ขอเอ่อ mythic อีกตัวได้ไหม ติ้งโอ้โหไม่ติ้งด้วยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับลองขายดูนะสิบนาทีนี้เราได้เท่าไหร่นะครับนี่แค่สิบนาทีเองนะเว้ย ไม่รวมกับการเปิดคลิปด้วยนะครับก็น่าจะประมาณแปดนาทีเดี๋ยวลองขายดูนะ sell all เลยนะสาม สอง หนึ่ง โอ้โห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ประมาณแปดนาทีเก้านาทีครับได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โอ้ยมีปลาระดับนี้อ่ะปลาอะไรอ่ะไม่รู้จักช่างมันแล้วกันนะครับปลาตกไปก่อนแต่ก็ถือว่าได้เงินเยอะนะครับโอ้ mythic มาแล้วลองขาย mythic แบบ pure ๆไหมอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ mythic แบบ pure ๆอ่ะ มาเลย sell เลยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ก็เยอะมั้งเอ้ย mythic มาอีกแล้วโอเคช่างมันครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะตกไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ไม่ขายละ หุย exotic มา exotic มาเฉย ดึงขึ้นมาเลยครับปลาอะไรอ่ะ Castaway เออปลดล็อก complete นี่ครับผมได้ปลาตัวนี้มาคล้ายๆกับปลาฉลามหัวค้อนเลยนะครับโอเคแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยน่าจะได้ราคาดีเลยอ่ะ แหมสุดยอดโอเคครับตกไปไม่มีอะไรมากตอนนี้อย่างน้อยวันนี้ขอสักสิบล้านก็ยังดีนะครับแต่ห้าชั่วโมงผมว่าน่าจะได้มากกว่าสิบล้านว่ะถ้าถึงร้อยล้านนี่แบบโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะเบ็ดคันนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับขอสักแบบหลักสิบล้านก็ยังดี อันนี้อะไรอ่ะน่าจะเป็นหิน enchant หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองตีบวกไหมตอนนี้ผมไม่มีหินในตัวเลยนะครับหินหมด เฮ้ยได้หินมาว่ะเป็นหินแบบอะไรเนี่ยโอ้เป็นหินอันนี้ด้วยนะครับน่าสนใจว่ะน่าแบบน่ากดใช้มากเลยอ่ะหรือกดใช้ดีวะ คือที่ไม่ enchant มาไม่ใช่อะไรนะครับคือไม่มีหินเว้ยหินผมใช้ไปหมดแล้วนะครับไม่ได้กลับมาเล่นนานมากเลยอ่ะหินก็เลยไม่เหลือเลยสักอันนะครับผม นี่ตกไปเลยเฮ้ยทองมาอีกแล้วมาดูกันครับว่า ห้าพัน เหยื่อเนี่ยจะพอไหมนะครับสำหรับห้าชั่วโมงถ้าเกิดว่าเซิร์ฟหลุดนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะครับ อะไรเกิดเนี่ยแป๊บนึงครับดูก่อนอ๋อ Hydra เกิดใช่ไหมผมยังไม่ได้เปิดประตู Hydra เลยด้วยซ้ำเว้ยเชื่อปะคือแบบไม่ได้กลับมาเล่นเลยอะ แล้วทำไม่เป็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟหลุดนี่คือเป็นเรื่องเลยนะครับผมแย่เลยอะ เวลาที่นับไว้นี่หายเลยนะตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ
Five hours later.
เอาละครับตอนนี้ก็ เอ เอฟ เค มาประมาณสี่ชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานมากๆเลยนะครับเวลาชีวิตจริงตอนนี้ก็เที่ยงคืนสามสิบสี่นาทีนะครับผม <laughs> โคตรนานเลยนะครับห้าชั่วโมงกว่าจะครบ มาตกกันต่อนะครับซึ่งก็ได้ปลามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่ากี่ตัวอยากขายแล้วได้สักสิบยี่สิบล้านนะไม่รู้ถึงหรือเปล่า หรือมันก็สักหนึ่งร้อยล้านได้ไหมคลิปนี้ <laughs> ก็สักหนึ่งร้อยล้านได้หรือเปล่าวะโอเคครับถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าถึงก็เออดีนะฮะตอนนี้ก็ตกไปก่อนนะครับผมได้พวก exotic มาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับน่าจะได้ราคาดีอยู่ โอเคมันก็น่าจะได้สักหลักสิบล้านยี่สิบล้านอยู่แหละนะครับคงไม่ต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่านี้คือเลิกเล่นอ่ะจริงเฮ้ยหยอก <laughs> เลิกเล่นแล้วจะเล่นอะไรอ่ะไม่มีอะไรเล่นซึ่งก็มานั่งฟาร์มก่อนอัปเดตนะครับไม่รู้ว่าอัปเดตมาเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่นะครับสำหรับ map นี้ก็คือมันใช้เยอะมากเลยนะครับแต่ละอัปเดตมาปึ๊บ ถ้าให้ดีนะครับไปฟาร์มตอนที่มันกำลังจะอัปเดตน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามีอีเวนต์เยอะแยะนะฮะอีเวนต์แต่ละอย่างนี่ก็ได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินนะครับได้เยอะมากเลยอ่ะ แต่นี่ผมฟาร์มกว่าอัปเดตไงอีกแค่เก้านาทีนะครับจะครบแล้วห้าชั่วโมงโอเคเปลี่ยนจุดบ้างดิขอลองตรงนี้นะครับกลับมาที่เดิมตอนเริ่มคลิป บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะฝนตก นี่เลย นะ exotic มาสักตัวดิอีกสักตัวดิ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยนะครับเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปรับเวลาก่อนนะครับแล้วก็ผมอยากจะลองอันนี้ว่ะอยากจะลอง bubble นะครับที่ผมเนี่ยเติมมานะครับเติมมานานแล้วแหละมันชื่อว่าเบอร์เกอร์นะครับนี่เลยชีสเบอร์เกอร์นะครับผม เดี๋ยวลองดูตกไปเลย <laughs> ดูเสียงมาดิอืมแฮมเบอร์เกอร์นี่ครับผมตอนนี้เราได้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะลบหกสิบห้าเลยอ่ะคืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ยน่าจะใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวลองดิตัวอะไร เฮ้ยเป็นเอ่อ golden อะไรไม่รู้นะครับเป็น shark นะฮะไม่ใช่ตัวหัวค้อนนะครับผมมาครับอีกเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น เจ็ดนาที อุ้ย mythic มามาดิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับใครมีจุดตกปลาที่ได้เงินเยอะกว่านี้ครับก็สามารถบอกกันได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันมีคนแนะนำมาเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะถามใครเนี่ยก็ what the hell มันใหญ่จังวะ โคตรใหญ่เลยเมื่อกี้พูดถึงไหนนะก็นั่นแหละนะครับผมลองไปถามหลายๆคนมาเขาก็บอกว่าตรงนี้ดีนะครับผม ปึ๊บขึ้นมาเวลาก็เดินไวอยู่นะถ้าไม่สนใจมันนะครับตอนขายปลาน่าจะฟินน่าดูนะครับผมแบบเงินเด้งรัวๆอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเด้งขึ้นมานิดเดียวนี่คือแบบโคตรสิ้นหวังอ่ะพึบ ปลาอะไรไม่รู้อุ้ยติดสองตัวเลยเฟี้ยวฟ้าวครับพี่อีกสองนาทีครับเฮ้ยเดี๋ยว exotic มาหน่อยดิ เริ่มง่วงแล้วนะครับไปถึงผมเนี่ยเริ่มละอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โอเค อุ้ยมาแล้ว exotic ว้าวจะหมดเวลาแล้วมาเป็นพระเอกนะพระเอกมาตอนท้ายเสมอก็ลบแค่หกสิบนะครับตัวนี้ไม่ได้เก่งเท่าไอตัวเมื่อกี้นะครับง่ายอ่ะดูดิผมไม่ต้องขยับเมาส์ด้วยซ้ำอู้ สองพันกิโลเลยสองหมื่นนี่เฮ้ยเขาอีกตัวได้ปะตัวนี้เสร็จเขาอีกตัวนะครับผมว่า มันกำลังรอผมอยู่แป๊บหนึ่งสาม สอง หนึ่งไปเลยครับอืมโอเคครับมันไม่รอผมโอเคนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายครับของคลิปนี้นะฮะ ตัวที่เท่าไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวที่ห้าชั่วโมงนะครับเรียบร้อยไปครับได้เวลากลับไปที่ไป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 ไหน <laughs> ไปไหนเออกลับเกาะแรกแล้วกันนะครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวปิดตะเกียงก่อนครับแสบตาเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าได้หิน enchant มาหรือเปล่า enchant โอ้ได้มาแค่สี่อันเองอ่ะโอ้ได้นี้มาสองอันนะครับโอ้ my god ก็รวมเป็นหกอันนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากครับตกมาห้าชั่วโมงได้แค่นี้ก็โอ้โหโคตรน้อยเลยอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาขายทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเอาให้หมดกระเป๋าเลยนะครับผมแต่ก่อนจะขายเนี่ยต้องเปิด setting ขึ้นมาแล้วก็ไปติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับเอ่อ exotic ครับแล้วก็ legend mythic ไม่รู้ว่ามี secret หรือเปล่าเอาติ๊กไว้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะขายหมดอยู่แล้วแล้วก็ limited อ่ะขายไปเอาให้หมดเลยนะครับ enchant ไม่ต้อง epic fish คืออะไรอ่ะไม่รู้จักครับช่างมันแล้วกันโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะกดขายเลยนะครับผมแล้วก็ขายออเลยครับเอาละสาม สอง หนึ่งอู้แหลกแหลกเลยโอ้ห้าสิบหกล้านก็ไม่ถึงร้อยล้านอ่ะแต่ก็อย่างน้อยได้มาห้าสิบหกล้านก็โอเคครับไม่ได้แย่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ย enchant ก่อนดีกว่านะครับ enchant เบ็ดนี้มาครับ enchant ด้วยเออก้อนแบบธรรมดาก่อนละกันนะครับผมเออต้องกลางคืนด้วยปะไม่น่าจะเกี่ยว เอ้ย Sea King ว่ะทำให้ปลาใหญ่ขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วใช้คู่กับเบ็ดนี้เฟี้ยวปะใหญ่ขึ้นเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับได้กล่องมากล่องปริศนากับเงินยี่สิบบาท ตัวอะไรไม่รู้ครับน่าจะปลาซิว อืม โอ้โคตรใหญ่เลย เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้เคยเห็นมาแล้วนะครับ ว้าวโคตรขี้โม้อ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับ ลองอันนี้ ฟึบ Immortal อันนี้น่าสนใจมาก speed กับ luck นะครับ เอานี้ละกันนะครับผม เอานี้แหละ Immortal นะครับ อืม แฮมเบอร์เกอร์ นี่เลย นี่ครับ โอ้ ตกปลาไวมาก อันนี้น่าใช้ครับ อันนี้น่าใช้อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้ แต่เสียดายครับ ได้แค่ห้าสิบหกล้าน ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันเด้งขึ้นมาอีกอ่ะ ก็เป็นแปดสิบล้านแล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ อะไรวะ หรือว่าเมื่อกี้ขายไม่หมดหรอ สงสัยเมื่อกี้ขายไม่หมดนะฮะ ขายไม่หมดเว้ย มันก็เลยน่าจะได้แค่ห้าสิบล้านนะครับ แต่พอกดอีกรอบนึงก็คือหมดนะครับ ก็เลยได้มาแปดสิบล้าน น่าจะแหลกนะครับ ก็เลยขายได้แค่นั้น ตอนแรก ก็ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเกือบร้อยล้านนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม ฟังเสียงแฮมเบอร์เกอร์อีกรอบหนึ่ง
Mmm, cheeseburger.